สวัสดีครับ นี่คือรายการเช้านี้ที่ทำงาน รายการรูปแบบใหม่ของเรา ซึ่งมาในรูปแบบของ Podcast มาทุกวันทุกเช้าวันทำงาน 7:30 นโดยประมาณ โดยวันนี้เราจะมาพบกับประเด็นที่ว่า คิดเยอะไปก็เท่านั้น หยุดคิดมาก แล้วลงมือทำกับ 4 ปรัชญาญี่ปุ่น ที่จะช่วยให้เราเลิกคิดมาก แล้วก็ใช้ชีวิตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เคยไหมครับ ที่เรารู้สึกว่าสมองของเราเนี่ยไม่เคยหยุดพักเลย หยุดคิดไม่ได้เลยทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องอื่นๆ หลายเรื่องนะครับ หลายราวนะครับ ทุกอย่างกลายเป็นปัญหาที่วนเวียนอยู่ในหัวของเราเนี่ย จนเรารู้สึกหมดแรงแล้วก็เหนื่อยล้านะครับ สิ่งเหล่านี้นะ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับใครหลายๆคน คำพูดไม่ดีของคนบางคนในที่ทำงาน เราเก็บมันมาไว้ในใจ ออกจากที่ทำงาน มันก็ยังติดตัวติดตา ติดตามเราไปด้วย พอไปถึงที่บ้าน ก็ยังหยุดคิดถึงคำพูดหรือการกระทำตรงนั้นไม่ได้นะครับ แล้วมันก็ทำให้อารมณ์ขุ่นมัว ไม่พอใจอาจจะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างที่บ้านด้วยนะครับ พอถึงเวลาที่จะนอนก็คิดไม่หยุดในเรื่องเดิมๆ มันก็มีผลต่อคุณภาพการนอนเข้าไปอีกนะฮะ แล้วพอตื่นมาในวันรุ่งขึ้นก็อาจจะหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้อีกเช่นกัน นี่แหละครับ เป็นตัวอย่างของพฤติกรรมที่บอกว่าเรากำลังตกอยู่ในกับดักที่เรียกว่าคิดมากเกินไปหรือว่า over thinking นั่นเองนะครับ การคิดมากเกินไปเนี่ยมันไม่เพียงทำให้เราเครียดนะครับ แต่มันยังทำให้เราหมดพลังไปพร้อมๆกันด้วย เพราะชีวิตเราไม่สามารถขยับไปไหนได้ การคิดเยอะคิดมากมันได้แต่คิดไงนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาชวนพวกเราเนี่ยลองประยุกต์ใช้4ปรัชญาญี่ปุ่น ที่เขาว่ากันว่าเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ซึ่ง4ปรัชญาเนี้ยเขาบอกว่าจะสามารถเอามาประยุกต์ใช้ช่วยเราให้เลิกคิดมากได้ เพื่อที่จะอะไรหันมาโฟกัสกับสิ่งที่มันสำคัญจริงๆในชีวิตและการทำงานนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันทีละตัวกันเลยกันละกันนะครับ ตัวแรกนะครับนะฮะตัวที่1ก็คืออิคิไก เหตุผลที่ทำให้เราลุกขึ้นจากเตียงทุกเช้านะครับ อิคิไกเนี่ยมันเป็นวงกลม3วงเนาะแล้วมันซ้อนกันอยู่เหมือนช่อง7นะฮะแล้วก็มันก็เกิดจุดตัดทั้งหมด4จุด จุดแรกก็คือสิ่งที่เรารัก จุดที่2สิ่งที่เราถนัด จุดที่3สิ่งที่โลกต้องการ จุดที่4สิ่งที่สร้างรายได้นะครับ เพื่อจะปรับ ชีวิตของเราไม่ให้หลงทางแล้วก็ไม่ให้คิดมาก จนเกินไปนะครับ ก็ต้องมาตั้งศูนย์ถ่วงล้อชีวิตกันใหม่ ด้วยการ หาเหตุผล ที่ทำให้เราลุกขึ้นจากเตียงไปทำงานทุกเช้ากับอิคิไกนะครับเราสตาร์ทด้วยการตั้งคำถามแบบนี้นะครับ ข้อที่1เราชอบทำอะไรจริงๆข้อที่2เราถนัดเรื่องอะไรที่สุด ข้อที่3สิ่งนี้มีประโยชน์ต่อใครนะครับ ข้อที่4และมันสามารถสร้างรายได้ให้กับฉันได้ไหมนะฮะ ตัวอย่างเอาตัวอย่างไปดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายขึ้น ถ้าเราทำงาน ด้านการตลาด และปรากฏว่ารู้สึกไม่ฟินไม่อินกับงาน ลองถามตัวเองดีกว่าว่า เรา ชอบ อะไรจริงๆ ในเนื้องานของการตลาด เราอาจจะเจอคำตอบที่ว่าเราชอบการเล่าเรื่องเราชอบการสื่อสาร ดังนั้นมันไม่จำเป็นต้องลาออกทันทีแต่มันสามารถปรับบทบาทตัวเราได้นี่ถ้าในมิติของงานด้านการตลาดเราอาจจะไม่ได้ชอบทุกมุม แต่มีอยู่ 2-3 มุมที่เราชอบก็คือเรื่องของการสื่อสารการเล่าเรื่องต่างๆเราก็ปรับบทบาทการทำงานเราได้เพิ่มมิติของการ ทำงานด้านการตลาดที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่องและการสื่อสารเช่นการทำคอนเทนต์นะครับการทำฝึกอบรมนะฮะ การออกการจัดเรื่องของอีเวนต์อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดแบบนี้มันจะเปิดเส้นทางใหม่ให้กับเราทันทีซึ่งมันก็จะเป็นเส้นทางที่สอดคล้องกับอิคิไกของตัวเราเองนั่นเองนะครับ มาดูปรัชญาต่อมาปรัชญาที่2นะครับ ไคเซน ดีขึ้น ทีละ 1% ไคเซนนะครับมันเป็นเรื่องของการพัฒนา แบบเล็กๆน้อยๆแต่เน้นความต่อเนื่องนะครับ โดยจะไม่รอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แค่ในแต่ละวันเนี่ย ดีขึ้นวันละ 1% ก็โอเคแล้ว1ปีมี365วันถ้าดีขึ้นวันละ 1% เนี่ยปีนึงก็ 365% นะฮะ วิธีที่เราจะเอามันไปใช้นะครับเช่น อยากอ่านหนังสือแต่ก็มีข้ออ้างในอดีตว่าไม่มีเวลางั้นเปลี่ยนใหม่ อ่าน วันละหน้าพอ ไม่ต้องเยอะ แต่ได้งานนะครับ หรืออยากออกกำลังกายนะโอ้ถือเป็นเรื่องยากมากเลยสำหรับใครหลายคนรวมถึงตัวผมด้วยนะครับอยากออกกำลังกายแต่รอฟิตรอไหว คงไม่ได้ออกอ่ะ เอางี้แล้วกัน ออกกำลังกายด้วยการ5 นาทีหลังเลิกงานพอเอาทีละนิดทีละหน่อยก่อน อีกสักตัวอย่างนึงนะ เรื่องภาษาอังกฤษเรื่องภาษาอังกฤษ อยากเก่งภาษาอังกฤษแต่ภาษาอังกฤษอ่ะไม่โอเคเลยเงี้ย อาจจะต้อง ยอมจัดหนัก ใช้เวลาสัก 10-15 นาที เรียนรู้ภาษาอังกฤษจาก AI ก็ได้กับ AI ก็ได้ใช้ ChatGPT ให้เขาช่วยเทรนช่วยพูดคุยกับเรา ในเรื่องภาษาอังกฤษก็ได้ 10-15 นาทีก็พอแล้วนะฮะ ลองดูตัวอย่างในชีวิตจริงก็ได้นะถ้าพูดถึงคนที่เป็นนักวิ่งนะ มีคนมีเป้าหมายผมว่าหลายคนแหละที่วิ่งอ่ะอยากวิ่งมาราธอนได้แต่ถามว่าวิ่งครั้งแรกจะไปมาราธอนเลยไหม โอ้คงไม่ไหวก็อาจจะต้องเริ่มจากเดินก่อน สัก 10-15 นาที เดือนถัดมาก็ค่อยวิ่ง ต่อครั้งครั้งละ3 กิโลเงี้ย ทำอย่างนี้เพิ่มสเต็ปของ ระยะในการวิ่งไปเรื่อยๆ1 ปีถัดไปเนี่ยก็อาจจะวิ่งได้ 42.125 กิโลเมตรก็ได้ เนี่ยครับคือตัวอย่างในเรื่องของไคเซนนั่นเองนะครับ มาต่อกับปรัชญาตัวที่3นะครับโชชิน การมองโลกแบบผู้เริ่มต้น โชชินเขาพูดถึงเรื่องของ beginner mind นะครับก็คือการเปิดรับสิ่งใหม่ โดยไม่ถูกอคติหรือความรู้เก่ามาบังตานั่นเองนะฮะ พูดง่ายๆโลกทุกวันนี้มันมีแต่สิ่งใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมด ถ้าเราเป็นคนที่มีอคติชอบยึดโยงกับความสำเร็จในอดีตเนี่ย มันก็จะไปเชื่อว่า ความรู้ที่มีประสบการณ์ที่มีเนี่ย มันดีมันใช่อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราจะเสียหายได้ในอนาคตอันใกล้นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่า วันนี้ การเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง มันทำให้ความรู้เก่าๆอ่ะมันล้าสมัยมันใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วนะฮะ เอาอคติออกไปดีกว่าเปิดใจรับสิ่งใหม่มันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีที่เราจะเอาไปใช้นะครับในแนวของโชชินก็คือ เวลาเราประชุมกับทีมงานเนาะ นะครับแทนที่ จะคิดว่า เรื่องนี้เรารู้อยู่แล้ว เราลองนั่งฟัง ให้จบนะ แต่บทบาทของการนั่งฟังของเราเนี่ยต้องฟังเหมือนเปรียบเสมือนว่าเราเป็นคนใหม่ที่ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน หรือเวลามีโปรเจกต์ใหม่เนี่ยลองถามคำถามพื้นฐานที่สุดก่อน เช่นเป้าหมายจริงๆของโปรเจกต์นี้คืออะไร มันเป็นการสตาร์ทแบบ strong มากกว่านะครับ ตัวอย่างจริงของบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างสตีฟ จ็อบส์นะครับ บางช่วงบางตอนเขาเคยให้สัมภาษณ์นะครับว่า ความสำเร็จของเขาเนี่ย มันมาจากการมองโลกในแบบมือใหม่เสมอนะครับ มันจึงทำให้เขาเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม และ กล้าตั้งคำถามใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงทั้งอุตสาหกรรม นี่น่าสนใจ เพราะว่า ถ้าเราคิดว่าทุกเรื่อง มันมีทางออก ให้มองมันจากมุมมองของคนที่เป็นเฟรชชี่นะ มองแบบมือใหม่เลย แล้วเราจะได้เห็นรายละเอียดปลีกย่อยที่ บางทีมันถูกมองข้ามไปนะครับ ปรัชญาข้อที่4นะครับ ก็จะเป็นข้อสุดท้ายนะฮะที่เอามาฝากพวกเราในวันนี้นะครับ ก็คือฮาราฮาชิบูนะฮะ ก็คือ พอแค่ 80% นะฮะ หลักการนี้เนี่ยมาจากทางโอกินาวา เมืองที่มีคนอายุยืนยาวที่สุดในโลกนะ มันเป็นเขต ที่เขาบอกว่า คนที่เนี่ย อายุยืนนะครับ เป็น100 ปีนะฮะ ฮาราฮาชิบูเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับการกินก็คือหยุดกินเมื่ออิ่มที่ประมาณ 80% ของท้องนะครับ ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่า จะเอาไป apply กับเรื่องอื่นไม่ได้ เพียงแต่กำลังบอกว่า ถ้าเรารู้จักการวางข้อจำกัดหรือขีดจำกัดของตัวเองเอาไว้เนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ย สงวนพลังงานเอาไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆได้ด้วยนะครับ วิธีปรับใช้โดยการเอาฮาราฮาชิบูไปใช้ก็คือเมื่อไหร่หรือว่าถ้าเกิดทำงานจนรู้สึกหมดแรงนะครับ ให้หยุดพักผ่อนนะครับ ทันที แทนที่ร่างกายมันจะล้าจนเกินไป อย่าไปปล่อยให้ร่างกายมันล้าจนเกินไปนะ มันจะกลับมายากๆนะครับ หรือรับโปรเจกต์เยอะเกินไป ก็ต้องเลือกทำเท่าที่รับผิดชอบได้ดีนะครับ ไม่ใช่ทำทุกอย่าง ทำงานทุกชิ้น จนคุณภาพมันตก มันไม่ได้นะครับ บางคนนะ เป็นสายรับอย่างเดียวเลย ใครให้ทำอะไรทำหมด แต่พอถึงของตัวเองเนี่ย ไม่มี ไม่ได้เนี่ยเป็นต้นนะครับ ตัวอย่างในชีวิตจริงนะฮะ พนักงานออฟฟิศฝืนทำ overtime นะ ทุกวันเนี่ย สุดท้าย burnout ล้มป่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้หลักการฮาราฮาชิบูเนี่ย ก็คือจัดพลังให้พอดี เหลือเวลาไปพักผ่อนพบเพื่อน และดูแลสุขภาพได้ด้วยเนี่ย ผสมผสานกันไปนะ มันจะทำให้ เรามีหน้าที่การงานที่มันยั่งยืนกว่านั่นเองนะครับ บทสรุปนะครับ สุดท้ายนะครับ 4 ปรัชญาญี่ปุ่นที่เราคุยในวันนี้เนี่ย มันก็เป็นหลายเรื่องนะ ที่เราก็คงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็มันไม่ได้เป็นเรื่อง ไกลตัวเราเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอิคิไกนะ หาจุดที่ใช่ในชีวิตของเรา ไคเซนก็คือเรื่องของ improvement พัฒนาทีละน้อยแต่ต่อเนื่องนะครับ โชชินนะครับ เป็นเทคนิคที่ให้เราเนี่ย เปิดใจเรียนรู้ สิ่งใดๆก็ตามเหมือน คนใหม่นะครับ ฮาราฮาชิบูก็คือรู้จักพอและดูแลขีดดูแลข้อจำกัดของตัวเองด้วย ทั้งหมดนี้นะครับจะช่วยให้เราหยุดคิดมากได้ แล้วก็จัดสรรพลังงานเพื่อไปใช้กับสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆนะครับ สุดท้ายนะครับ อยากจะฝากสักคำถามหนึ่งนะฮะ เล็กๆน้อยๆกับผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าในบรรดา4ปรัชญานี้ คุณคิดว่าปรัชญาไหนช่วยคุณได้มากที่สุดในช่วงนี้ และคุณจะเริ่มปรับตัวใช้มันยังไงในชีวิตประจำวันนะครับ ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับพวกเรานะครับ พี่ๆน้องๆชาวมนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ สามารถรับฟังรายการเช้านี้ที่ทำงานในรูปแบบของ Podcast กันได้ ทุกช่องทางของ The Practical มนุษย์เงินเดือนพันธุ์ใหม่ วันนี้ผมดร.พีขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
เช้านี้ที่ทำงานมุ่งไปข้างหน้าเราไปด้วยกันเติมพลังสร้างสวรรค์ด้วยรอยยิ้มเช้านี้ที่ทำงาน